เป็นการออกกำลังกาย อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งอากาศในช่วง เช้าๆของวันนี้ก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เรียกเหงื่อได้พอสมควร ไอคนนำหน้านี้เดินไม่รอเพื่อนเลย <laughs> โอ้ยเหงื่อแตกใช้ได้เลยนะ ช่วงนี้คน ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังเป็นช่วง เช้าๆหรือว่าสายๆออกมานิดนึงนะครับ แดดยังไม่แรง บรรยากาศในวันหยุดก็ประมาณนี้นะครับ